สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนทำเมนูเครื่องดื่ม Nestea Milk Tea Coconut Latte นะครับ โดยใช้ผง Nestea ชานมเย็นที่มีอยู่ติดร้านกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อสร้างความหลากหลายให้กับเมนูเครื่องดื่มร้านค้าของคุณครับผม
เปิดสูตรสร้างอาชีพกับ Nestle Professional กับเมนูเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Nestea Milk Tea Coconut Latte
ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัว Nestea Milk Tea Coconut Latte กันเลยนะครับ เริ่มจากที่กดน้ำร้อนเศษ1/4ของแก้วใส่ผงตัว Nestea Milk Tea ลงไป 3 ช้อนโต๊ะครับ คนให้ละลายเข้ากัน Nestea Milk Tea อะครับผมตัวนี้จะให้ความหอมหวานมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของกลิ่นชา Nestea ครับได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับโอเคหลังจากนั้นเติมน้ำเชื่อมกลิ่นมะพร้าวนะครับลงไป 10 ml นะครับ พักไว้นะครับ ตักน้ำแข็งลงไปครึ่งแก้วโดยประมาณนะครับ เราจะใส่ตัวที่เราชงลงไปก่อน ใส่น้ำแข็งกลับไปให้เต็มแก้วนะครับ ตามด้วยนมสด โอเค แล้วสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะ top ด้วยตัวฟองนม วิธีและเคล็ดลับการตีฟองนม ภาชนะที่ใส่นมครับผมจะต้องแช่อยู่ในถังน้ำแข็งตลอดเวลานะครับ เวลาเราตีฟองตัวนมเนี่ยมันจะมีความเนียนแล้วก็ฟูนะครับ ฟองนมก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โรยหน้าบนเครื่องดื่มของเราก็ใส่ให้เต็มแก้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะตกแต่งด้วยตัวมะพร้าวขูดที่เราคั่วไว้แล้วนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ตัวเครื่องดื่มของเราเนี่ยดูน่ารับประทานแล้วก็มีกลิ่นหอมจากมะพร้าวด้วยนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบเตยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูเครื่องดื่ม Nestea Milk Tea Coconut Latte ครับผม สำหรับต้นทุนเครื่องดื่มเมนู Nestea Milk Tea Coconut Latte แก้วนี้นะครับอยู่ที่ 16 บาท ราคาแนะนำขายอยู่ที่ 69 บาทครับผม อยากให้เราสอนเมนูเครื่องดื่มอะไร หรือใครมีเคล็ดลับอะไรเด็ดๆ ที่ใช้ที่ร้านอยู่แล้ว สามารถคอมเมนต์แชร์กันมาได้เลยนะครับ
หากสนใจอยากเปิดธุรกิจใหม่ หรือสนใจซื้อผลิตภัณฑ์เนสเล่โดยตรงกับเรา สามารถกรอกข้อมูลให้ทีมงานขายเราติดต่อกลับไปได้ เข้าไปที่เว็บไซต์ nestleprofessional.co.th หรือกดจากลิงก์ในแคปชั่นเพื่อไปหน้ากรอกแบบฟอร์มได้เลย ทีมงานของเราพร้อมให้คำปรึกษาคุณอย่างมืออาชีพ